สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกับครูกัปอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรากลับมาพบกันนะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้เรื่อยๆ ยังไม่มีท่าทีที่จะสามารถทำให้พวกเราเนี่ยกลับมาเรียนในโรงเรียนแบบปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อดทนในการเรียนรู้แบบนี้กันไปก่อนนะครับ เราดำเนินการมาถึงเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเมื่อคาบที่แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นวิธีการจะง่ายเลยว่าอยากรู้ว่าเศษส่วนอะไรมีค่ามากกว่ากัน วิธีอย่างง่ายเลยก็คือการทำอะไรครับ การหาคอรนอของตัวส่วน หาได้แล้วก็ทำให้ตัวส่วนของโจทย์อะมีค่าเท่ากับคอรนอเมื่อมันเท่ากันเราก็จะหาได้ง่ายนะครับสำหรับคาบนี้เราจะพูดถึงการเปรียบเทียบจำนวนคละและเศษเกินที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เรายังคงจำได้ดีนะครับ ป สี่ ป ห้า ครูกัฟสอนมาเองกับมือจำนวนคละและเศษเกินจำนวนคละสามารถทำให้เป็นอะไรได้ เป็นเศษเกินได้ เศษเกินก็สามารถย้อนกลับมาเป็นอะไรได้จำนวนคละได้ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกัน จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ คืออะไรครับนักเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้คือเพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนคละและเศษเกินที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันได้ ถูกไหมครับ โอเคนะ เรามาดูกัน เรามาดูกัน เราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วน เดี๋ยวนะ เราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วน เอาเป็นโจทย์คือสามเศษสี่ส่วนห้ากับสี่เศษหนึ่งส่วนสาม ถ้านักเรียนเจอจำนวนคละเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับ เปรียบเทียบกันแบบนี้ นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรมากเลย นักเรียนดูครับ เนี่ยสามจำนวนเต็มมันมีสามนี่มันมีจำนวนเต็มสี่ถ้าเจอจำนวนคละดูแค่ตัวหน้าก่อน ดูแค่ตัวหน้าก่อนสามกับสี่ครูถามว่าสามกับสี่อะไรมีค่ามากกว่ากันน่ะสี่มีค่ามากกว่าตอบครับข้อนี้ไม่ต้องคิดมากครับ คิดแต่แค่นี้ก่อนดูไปทีละสเต็ปเพราะฉะนั้นสามเศษสี่ส่วนห้ามันมีอยู่แค่สามอ่ะอีตัวหลังมันมีตั้งสี่เศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นสามเศษสี่ส่วนห้ามีค่าน้อยกว่าสี่เศษสาม สี่เศษหนึ่งส่วนสามครับครูจบนักเรียนครับดูให้ดีครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยครับโอ้ขอโทษนะ ตัวด้านหน้าเนี่ยครับแม่งมีสามตัวด้านหลังมันมี สี่ ทบทวน สาม เศษสี่ส่วนห้า มันก็เหมือนกับมีอยู่สามตัวเลขปกติ บวกกับเศษสี่ส่วนห้า ตัวหลังก็คือสี่บวกกับเศษหนึ่งส่วนสาม สี่เต็มอะ สี่เต็มกับสามเต็ม ชัดเจน สามน้อยกว่าสี่ ตอบเลยครับ จบนะ จบนะ ต่อครับ เศษห้า ขอโทษ ห้า เศษเจ็ดส่วนสิบสอง กับ ห้า เศษเก้าส่วนสิบหก ครูครับครับ ด้านหน้ามันมีเหมือนกันครับ ห้า กับห้า ใช่ครับ เมื่อมีเหมือนกันเราต้องหาครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหา เราจะไม่ไม่หาทั้งหมดแล้วครับ เราจะไม่เอาห้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เพราะว่าห้า ต่างคนต่างทำไม ต่างคนต่างมี เราจะมาหาแค่เศษเจ็ดส่วนสิบสองกับเศษเก้าส่วนสิบหกเนี่ย อะไรมีค่ามากกว่ากัน แต่ก็ตอบตอบได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไปเป็นบทเรียนเมื่อวานนี้ เศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน มีตัวส่วนคือ สิบสอง กับ สิบหก หาอะไรลูก หาคอรอนอ สี่อะไรที่ สิบสอง สี่สามคู สี่อะไรที่ สิบหก สี่สี่คู จอบอ แปลว่า จบ คอรนอคือ สี่คูณสามคูณสี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ท่องสูตรคูณได้มีชัยไปกว่าครึ่ง ย้ำเสมอบอกเสมอ นะครับ ย้ำปากเปียกปากแฉะ ตั้งแต่ป สี่ จนตอนนี้ป หก แล้ว ใช่ไหมครับ สิบสอง คูณอะไรได้ สี่สิบแปด ลูก เราต้องการให้ ทวนนะ เราหาคอรนอมาได้แล้ว บางคนงงหาคอรนอทำไมวะ ทบทวนนะ หาคอรนอมาได้แล้ว เราต้องทำให้ตัวอะไร ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ เป็น สี่สิบแปด สิบสอง คูณอะไรได้ สี่สิบแปด ลูก สิบสอง คูณ สิบสอง สี่ คูณ ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน สิบหก คูณอะไรได้ สี่สิบแปด ลูก สี่ สี่ สิบหก สิบหก คูณ สาม เห็นไหม มันอยู่ตรงคอรนอครับ ทำคอรนอให้ถูกครับ ทำเรื่องนี้ต่อได้ ต้องคูณทั้งเศษและส่วน เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด คูณ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด คูณ ส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ เป็น สี่สิบแปด ไม่ต้องเขียนหรอก ความจริงแล้วนะ จัดเลย เพราะฉะนั้นตัวหน้าหรือตัวหลังมีค่ามากกว่ากัน ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นตัวหน้า ซึ่งนั่นก็คืออะไรนั่นเอง ห้า เศษเจ็ด ส่วน สิบสอง มีค่ามากกว่า ห้า เศษเก้า ส่วน สิบหก จบครับ คือคำตอบ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่นะ โอเค ดูต่อ ร้อยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ กับ สี่เศษเจ็ดส่วน สิบห้า เปรียบเทียบครับครูอีกข้างหน้าเป็นเศษเกินอีกข้างหลังมันเป็นจำนวนคละ มันยังไม่เป็นชนิดเดียวกันเลยครู ถูกครับนักเรียน นักเรียนจะต้องจำแนกให้ออกว่านี่คือเศษส่วนหรือจำนวนคละเราจะเปรียบเทียบมันได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในรูปแบบเดียวกันนักเรียนสามารถทำให้เศษเกินตรงนี้เป็นจำนวนคละนักเรียนก็ทำได้หรือนักเรียนบอกว่าจำนวนคละตรงนี้หนูก็ทำเป็นเศษเกินแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะครู นะครับแล้วแต่ ได้ทั้งสองวิธีเพราะฉะนั้นครูจะลองเอา เป็นให้เป็นเศษเกิน เนี่ยเป็นจำนวนคละน่าจะง่ายกว่าวิธีการคืออะไรจำได้ไหม วิธีการคือการ ตั้ง หาร ยาวไปเลย ใช่ไหม ยี่สิบสี่อะไรดีอะ ยี่สิบสี่ ห้าเกินยี่สิบสี่ สี่ สี่ สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่ สอง แปดเป็นเก้า ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วไงต่อครู ลบสิ หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจากร้อยเจ็ดเศษร้อยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ มันกลายเป็นเท่าไหร่สี่เศษสิบเอ็ดส่วน ยี่สิบสี่ กับ สี่เศษเจ็ดส่วนสิบห้าได้หรือยังทีนี้ได้แล้วจำนวนคละตัวหน้ามีค่าทำไมเท่ากันดูแค่ตัวหลังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นดูเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่กับเศษเจ็ดส่วนสิบห้าใช่ไหมครับหาคอรนอของ ยี่สิบสี่กับสิบห้า แม่อะไรเนี่ยแม่สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม ห้า สิบห้าคอรนอคือตัวที่เหลือทั้งหมดคูณกัน แปด ห้า สี่ สิบใส่ศูนย์ทิ้งไว้ สี่ สาม สิบสอง ร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นคอรนอของ ยี่สิบสี่กับสิบห้าคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบอ้าวคูณแล้วยี่สิบสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะแล้วสิบห้าคูณอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันอยู่ตรงที่เราหาอะไรหาคอรนอแปด สาม ยี่สิบสี่จบแล้วเนี่ยเจอยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่คูณได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่คูณห้าครู ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้ง ส่วนครู สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบครูไม่ต้องท่องสูตรคูณเราอยู่ตรงนี้แล้วสามคูณห้าเป็นเท่าไหร่สิบห้าเพราะฉะนั้นสิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบห้าคูณแปดเราเห็นมันเขียนไว้แล้วนะครับ นะครับสิบเอ็ดคูณห้าเป็น ห้าสิบห้า ต้องเป็นส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้วใช่ไหม เจ็ด แปดเป็น ห้าสิบหกก็ต้องเป็น ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหจบแล้วอะไรมากกว่าเนี่ย ห้าสิบหกมากกว่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ คำตอบข้อนี้ทำไมได้เลยเนี่ย ร้อยเจ็ดส่วนยี่สิบสี่มากกว่าหรือน้อยกว่า สี่เศษเจ็ดส่วนสิบห้าลูกตอบพร้อมกันดังๆน้อยกว่าครู โอเคนะครับ ต่ออีกสักหนึ่งตัวอย่าง สิบ เศษห้าส่วนสิบสอง กับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดส่วนสิบห้า ครูถ้าเจอจำนวนคละกับเศษเกินแบบนี้ครูกั๊มแนะนำหน่อยสิว่าเราสมควรทำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละหรือทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินดีครูกั๊มแนะนำให้ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ จะมองง่ายกว่าและตัวเลขจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละด้วยกันด้วยการทำไม ตั้งหารยาว ใช่ไหมลูกสิบห้า หนึ่ง สิบห้าลบแล้วเหลือเศษศูนย์ชักเจ็ดลงมาสิบห้าคูณได้เจ็ดมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ จบแล้วจากหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดส่วนสิบห้ากลายเป็น สิบเศษเจ็ดส่วนสิบห้า ถูกไหมครับมันก็เกิดการเปรียบเทียบกันระหว่างสองตัวนี้แทนละ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกอะครูเกิดอะไรขึ้นอีกอะจำนวนคละด้านหน้ามันทำไมครับ มันเท่ากันถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการจะหาหาแค่เศษสิบห้าส่วน สิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบห้าให้มันเท่ากันให้อะไรเท่ากันตัวส่วนเท่ากันส่วนคือเศษสิบสองส่วน สิบห้าหาคอรนอแม่ สาม สาม สี่ สาม ห้าคอรนอคือทุกตัวที่เหลืออยู่มาทำอะไร มาคูณกันเอาให้ลงท้ายด้วยสิบมันก็จะง่ายสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามเป็น เท่าไหร่ หกสิบใช่ไหมครับ สำคัญมากเลยเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูกราฟขีดเนี่ย เพราะมันคือการหาคำตอบได้โดยง่าย ในการทำต่อไปทำให้ส่วนเท่ากันนะนะเราต้องการทำให้ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่หกสิบ สิบสองคูณได้หกสิบ สี่ สามสิบสองคูณคูณอะไรเนี่ยคูณห้า ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้ง ส่วนคูณสิบห้าคูณอะไรได้หกสิบอ่ะมาดูครับมันอยู่ตรงคำตอบแล้วเนี่ยครับสาม ห้า สิบห้า สิบห้าคูณอะไรได้หกสิบ ห้าคูณสี่ไม่ต้องท่องสูตรคูณแล้วครับมันอยู่ตรงนี้ ห้า ห้าเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นยี่สิบห้าคูณ ส่วนต้องเป็นหกสิบอยู่แล้วเราต้องการทำให้มันเป็นหกสิบอ่ะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดคูณ ส่วน หกสิบ ยี่สิบห้ากับยี่สิบแปด ยี่สิบห้าน้อยกว่าหรือมากกว่ายี่สิบแปดลูกน้อยกว่าครูคำตอบจบแล้ว จบแล้ว ใช่ไหมครับ โอเคนะ นะครับ สรุปบทเรียนเนื้อหาวันนี้ ไม่ได้ต่างกันกับ เรื่องของอะไรครับ ไม่ได้ต่างกันในเรื่องของ เดี๋ยวนะ <coughs> ไม่ได้ต่างกันกับเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่หมดส่วนไม่เท่ากันเลย เพียงแต่ เราจะต้องย้อนความทรงจำนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนจริง แล้วก็อะไร แล้วก็จำนวนคละนะครับ เราจะต้องเปรียบเทียบให้ออก เวลาที่เราเจอจำนวนจริง จำนวนคละกับจำนวนคละเราก็ดูตัวหน้าก่อน ถ้าจำนวนจริงมีค่ามากกว่าก็ตอบได้เลย แต่ถ้ามันเท่ากัน เราก็มาดูตัวเศษส่วนข้างในก็เป็นย้อนกลับไปเรื่องของเมื่อวานนี้ หาคอรนอทำให้ตัวส่วนมันทำไมกัน ให้มันเท่ากัน การบ้านในวันนี้ เท่าที่ครูกัฟดู มีอยู่ หก ข้อ นะครับ ก็เปรียบเทียบเศษส่วนมีวิธีคิดที่แตกต่างกันไป ก็ไม่เป็นไร โอเคนะ วันนี้ คลิปสั้น เดี๋ยวส่งการบ้านให้เลย ทำงานได้เลยนะครับ ตัวอย่างสั้นเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ